นี่นะคะข้างในเต็นท์เป็นแบบนี้เลย สบายมาก แล้วก็มีบันไดตรงนี้ด้วย
โอ้ยมีบันไดด้วยเหรอ
มีหลังคาด้วย มีไฟด้วยถ้าจะเปิดไฟก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
เอ้า อ๋อ ไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ๋อตาม
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
ทันที
Sunday Sunday ด้วยดีค่ะมันจะก็อยู่ในช่อง Sunday วันนี้เราก็มาอยู่ในเต็นท์1คืน1วัน
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง จะเอาอะไรมาบ้าง
มีแท็บเล็ตแต่เดี๋ยวเราไปหาหมอนกับเสบียงกันไป
โอเค เดี๋ยวไปหาของกินกัน มาเตรียมไว้ อยู่1 คืน1วันเลยใช่ไหม
โอเค ใช่
แล้วยังไม่เห็นแนะนำเพื่อนเลยเนี่ย มีใครบ้าง
ชื่ออะไร พอดี ชื่อพอดี
เออ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมมานะ
เตรียมของนะคะ เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกแท็บเล็ต อย่างที่สองหมอน อย่างที่สามผักกรอบ อย่างที่
โชว์ด้วยผักกรอบอ่ะโชว์ด้วยผักกรอบอ่ะ
สี่ก็
กินป่ะเนี่ย
กิน
เออ
แล้วก็กิน อย่างที่ห้าก็คืออันนี้ค่ะถั่วตัด
ขนมปังอ่ะ อ๋อ ถั่วตัด
ส่วนอันนี้ขนมเล
เหรอ
ส่วนอันนี้น้ำ
โอ้น้ำนี่จำเป็นเลยต้องมีนะเนี่ย
ใช่
ไม่มีไม่ได้ เอาแล้วนมมา ขาดนมมาเนี่ย ไปเอานมมาเลย ไปเอานมมาคนละกล่องเลย ไปเอานมมากิน
จะเอานมกล่องอันที่เธอ
เออเพื่อความอยู่รอดนะเนี่ย ต้อง
จะเอามาทั้งแพ็คเลยเนาะ โอ้โห
อยู่1 วัน1คืนนะเนี่ย
ให้1วัน1คืนเอา
เออ หนูก็นอนกับเพื่อนหนูตรงนี้เลยนะ
มาหนึ่งแพ็คอะ
โอเคไหม
เอาแล้วพ่อกับแม่เพื่อน
พ่อก็นอนในบ้าน หนูก็นอนกลางเต็นท์อะไรนะ
เอาแล้วพ่อกับแม่เพื่อน พ่อกับแม่เพื่อน
พ่อกับแม่เพื่อนก็นอนบ้านเพื่อนดิ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมของ นมมาม้ายังอะลูก นมมาม้ายัง
เอามาแล้วเป็นแพ็คเลย
โอ้โห มาเป็นแพ็คเลยแล้วต้องกินด้วยนะคะ
นี่เดี๋ยวเราจะ จ้า
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันเต็นท์นะคะ อันนี้เต็นท์สามารถอันนี้ได้เดี๋ยวเราจะพับเต็นท์ก่อนพับยังไงเนี่ย
เก็บหน้าต่างใช่ไหม
เก็บยังไง
นี่ไงก็ม้วนม้วนม้วนก่อนม้วนก่อนม้วน
อันนี้ล่ะ
ม้วนอย่างนี้ม้วนอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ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 เอ้ยก็ล็อกเอาล็อกเอาสอดเข้าเหมือนกระดุม โอเค
แล้วไออันเนี้ยจะทำยังไง
ก็เอาเปิดไปอย่างนี้ไงหนูจะเก็บเหรอ
ใช่
เอาจะเก็บก็ออกก่อน อันนี้ออกก่อน แล้วก็ม้วน
เก็บด้วยกันเหรอ
ม้วนคู่กับอันนี้เลย เนี่ยมันมีอันด้านในอยู่เนี่ย เนี่ย เออ เจ๋งเปล่า
เจ๋ง มางั้นเดี๋ยวเราจะมา
เก่งมาก
ทำเหมือนกันทำเหมือนกัน
ม้วน
ม้วนม้วนม้วน
ม้วน
เราจะเปิดประตูค้างไว้นะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู
เพื่อให้ลมแล้วก็แสงมันเข้า
ข้างในว่าเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยว
ได้เปล่า
ได้ มันก็ดมมา
โอเค
เสร็จแล้ว นี่นะคะข้างในเต็นท์เป็นแบบนี้เลย สบายมาก แล้วก็มีบันไดตรงนี้ด้วย
โอ้ยมีบันไดด้วยเหรอ
มีหลังคาด้วย มีไฟด้วยถ้าจะเปิดไฟก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
เอ้า อ๋อ ไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ๋อ ตาปิดไว้ไม่ต้องเสียบหรอกลูก
ลืม
มันยังไม่ถึงกลางคืน
กลางคืน
แล้วกลางคืนหนูก็ต้องถ่ายอีกนะ
แล้วกลางคืนพอดีมาอยู่ปะ
เออ ก็
พอดีก็อยู่เหรอ
ใช่ใช่ ก็ต้องมาโชว์ ต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ คลิปกลางคืนกับคลิปกลางวัน โอเคไหม
ใคร พอดีก็ต้องมา
เออ อ่ะ ยังไงต่อ จะแนะนำกิจกรรมอะไร
กิจกรรม
ในเต็นท์ จะทำอะไรในเต็นท์
ทำไม นอนเล่นเหรอ
เล่นเกมหรือว่าอะไร
นอนเล่นเกมเหรอ
เล่นเกมหรือว่าดู spoil หนัง
เล่นเกม
อ๋อ
หรือว่าเล่นเกม
ว่าดูสับปะรด
เราจะมาเล่นเกม เราจะ นี่เธอถ่าย YouTube ในเกมเป็นไหมเขาจะสอน ไม่เป็น นี่เขามีแอปแล้วนะ แต่เธอจะมีแอปไหมลองอีก
โอ๊ย
นี่นะคะเรามาเล่นเกมนี้เลย
ไหนไม่เห็นเลย
นี่เกมนี้
เกมอะไรอะ
ก็เกมแบบเป็นอันนี้นะคะ นี่เราอย่าทำ
เก็บเหรียญเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ มันจะเป็นเกมเปลี่ยนเสื้อผ้า ถ้าใครที่สวยกว่าคนนั้นก็จะได้เปรียบกว่าค่ะ
โอ้โห เหรอ
ไม่เอานี้ <laughs> เราก็จะสวยกว่าเขาไง เพราะว่าเราแต่เขาทรงผมสั้น เราก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแหละ
อ้าวโหเหมือนกันเลย
แต่ทรงผมไม่เหมือนกันนะ เขาต้องได้ถีบแน่
ของหนูมีที่คาดผมด้วย
ใช่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นออกกำลังกายนะคะ 6 7 7
โอ้เดี๋ยวได้คะแนนเยอะกว่า ใช่ไหม
วิใช่ใช่หนูได้ 55
ได้ถีบ เธอได้ถีบ
เฮ้ย เธอได้ถีบแล้วเฮ้ยได้ถีบเลยอะ
โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย
แต่ถ้าเสมอกันเขาก็จะได้ถีบ
เกมอะไรเนี่ย งง
เกม นี่เขาเป็นที่หนึ่ง
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนกลางคืน
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายตอนกลางคืนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว